สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อนะครับ เกี่ยวแก่กับวันนี้เนาะครับเนาะศาสนาพุทธนั่นเนาะ เป็นมื้อเข้าพรรษานะครับ ลุงทิศก็ได้เลยนะครับ เลยออกมาทำบุญเข้าพรรษานะครับที่วัดบ้านสี่แยกโนนทองนะครับเนาะ ที่เป็นบ้านของลุงทิศมันเนาะ ฝนก็ตกแห้งนะครับ ตก ฝนตกตลอดคืนเลยวันต่อมื้อเช้านี้ยังตกนี่พวกก็ ตก มาเมื่อกี้นี้ลุงทิศว่าสิแล่นรถเขามานี่ก็ติดว่าหั่น <laughs> ได้ติดแล่นไปบ่ได้แล้วครับมื่นนะครับ ได้ถอยกลับขึ้นมานั่นดอก นี่ครับ หลังจากงาน เลื่อนงานยกเลิกนะครับเพราะว่ามันบ่สามารถที่เล่นได้ลงได้ลุงทิศก็ได้กลับ บ้านนะครับเนาะกลับอุบล เข้ามา วันนี้ทำบุญเข้าพรรษานะครับเข้าพรรษาแล้วก็ มาเบิ่ง หว่านปุ๋ยเข้าหว่านนี้ยังเนาะครับเนาะสามเข้าสามยังแน่ นะครับ ช่วงเวลามันว่างนะครับลุงทิศก็เลยได้กลับ มาบ้านก่อนนะครับ บ่ฮู้ว่า มื้ออันนี้ก็จักสิเป็นจังไดเพราะว่าในช่วงนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้า มันก็ผู้จัดก็ได้เสี่ยง แห้งเนาะครับเนาะเสี่ยงแห้ง คือจัดไปก็เจอกับ ฝนตกมา มันก็อันตรายวันต่อครับเนาะลงทุนแต่ละ งานแต่ละงานก็บ่น้อยเนาะครับเนาะแต่ละ 200,000 300,000 เนาะครับเก็บบัตรละ100กว่าบาทเที่ยที่ได้เงินเนาะครับเนาะของคนมาหลายเติบครับอย่างอันนี้ก็ 2-3,000 เนาะ ครับมันก็เลยต้องได้เลื่อนได้ยกมือ เลื่อนมือไปซะก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ กำลังเข้ามาวัดแล้วเลยบอกแม่บอก กำลังเข้าวัดเขาว่าเขามาอัน มือเป็นมือเข้าพรรษานะครับ มือเป็นมือเข้าพรรษา ศาสนาพุทธเนาะครับเนาะศาสนาพุทธเป็นมือดีอีกมือหนึ่งมือทำบุญนะครับนะ ก็เลยได้ มานะครับ นี่นะครับเนาะ เมื่อกี้ลุงทิศก็มาทั้งรถเขาพุ่นละ รถลุงทิศขึ้นมาบ่ได้ <laughs> มันมื่นเนาะครับเนาะมันมื่นบอกก็บ่อยากเบือนมัน เพราะว่ามันมีขี้ตมอ่ะ ไก่หวานตัวนี้เอ้ยมากับ ไก่หวานคือเก่าล่ะครับมากับไก่หวาน พอแต่เห็นพอมาเห็นพอจ้ามานี่โอ้ยมันเป็น อันนี้ครับบ่ป้าขางเลยวันเนาะ คือไก่หวานเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็ กำลังย่างมา ย่างมาหลายย่างมา พี่ย่างมาตั้งพี่มันจังบ่ลม อย่าเหยียบตมเด้อ ครับไก่หวานมาทำบุญเนาะครับเนาะ มากับพ่อจ๋านะ เนี่ยลูกหลานเอาหวัดดีจ้า FC ในลูกหลานหวัดดีจ้าเอ้ย ลูกหลานบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปหลายมื้อ เพราะว่า ครูหยุดบ่มื้อวานนี้ก็ดี ครูหยุด ครูหยุดเลยนักเรียนหยุด นักเรียนหยุด เห็นบ่ใส่น้องอะตอม
อะตอมชมพู
น้องอะตอมขึ้นล่ะไป ไปหาน้องไป ไป นี่ครับ ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงศาลากันเนาะครับเนาะ เพราะว่า เพิ่นพวกแม่ออกเป็นตนเพิ่นมาหลายยังนะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปเบิ่งเทิงศาลาก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังมาบ่ทันเบิดหรอกครับ ยังมาบ่ทันเบิด เพราะว่ามันก็ยังเขาก็ ประมาณ 6-7 โมงนะครับยังมาบ่ทันเบิด พอฝนก็กำลังสิ เซาว่างหันนะครับมันก็เซาก็พากันออกมาเนาะครับเนาะ นะครับ ครับแม่ออกบ้านเสียกของโนนทองเนาะครับเนาะบ้านลุงทิศแสงทองฟินแลนด์นะครับเพิ่นก็ได้มาทำบุญ เข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังใกล้สิได้เวลาแล้วมันก็นี่ครับ เพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเป็นมื้อตรงกันก็อยู่เฉพาะ แม่ออกบ้านไผบ้านมันนะครับ นะครับเนาะ เป็นบ้านไผบ้านมัน เนี่ยแม่ออก บ้านสี่แยกโนนทองนะครับ มาทำบุญเข้าพรรษาเพณีเนาะครับเนาะชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธ ก็เดี๋ยวนี้ก็ ทางพระสงฆ์เพิ่นก็ใกล้สิ เตรียมพร้อมแล้วครับ หลวงปู่นะครับเนาะเพิ่นกำลัง ขึ้นมาเนาะครับเนาะกำลังขึ้นมาก็สิเตรียมพร้อมแล้ว นะครับ ฝนก็อู้ตกครับ ตกตลอดคืนเลยเดี๋ยวนี้ก็หัวก็หยุดน้อยหนึ่งนะครับพอได้เข้ามาวัดได้ ตกตลอดคืนเลยเมื่อคืน มันก็ลิ้นหน่อยลิ้นใหญ่ลิ้นหน่อยลิ้นใหญ่อยู่หั่นเนาะครับเนาะน้ำ หน้าลุงทิศก็อู้ท่วมเขาครับ ท่วมเขา ข้าวนี่แนมบ่เห็นเลยว่าเนาะน้ำเป็นแกงเลย ช่วงหั้นก็เป็น แห้งนะครับเพราะว่าหว่านแล้วน้ำแกงมาท่วมก็ได้เป่งออกจนเบิดก็ เราก็สิมานี่นะครับเราก็สิมีน้ำนี่ ก็มาท่วมอีกบัดครับ นะครับเนาะ ครับจั่งค่อยเบิ่งเนาะครับเนาะจั่งค่อยเบิ่ง นะครับ
ปิพุทธังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อาเสวนาจะบาลานังปันติตานันจะเสวนาโพธาจะ สัญญานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะโพเพจะกตปุญญาตาอัตตสัง ปณิติจะเอตัมมังคลโมตมังภาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุ กิโตสุภาสิตาสาจะ มังคลโมตมังมาตาปิตุปทานัง ปุตตทาราชสังฆ อนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาต นันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมัง อารติวิรติปาปามาสปานาจะสัญญโมอัปปมาโต
ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังใส่บาตรกันนะครับ กำลังใส่บาตร เพราะว่าได้มาใส่บาตร อยู่วัดนะครับเนาะ เงินเนาะ ครับ
ที่บ้าน ที่บ้านจัดเป็นแถวจัดเป็นแถวส่ง จัดเป็นแถวถ่ายรูปส่ง จัดเป็นแถว
ลุงทิศก็ได้ใส่แล้วเนาะครับเนาะ อีหลาไปไหม ลาไปไหม
ไปเลยไปเลย ไปยืนพุ่น ใหญ่
ครับ
จังได
คือบ่ยิ้มแน่ล่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นสารวัตรกำนันนะครับก็อยู่ในบ้านสี่แยกโนนทองนะครับ ที่เพิ่นมาถ่ายรูปส่ง กำนันนะครับเนาะ นะครับ ฮะ ใส่แล้วพ่อใส่แล้ว พ่อใส่แล้ว อืม ฮะ ใส่ก่อนเป็นหยังคือเจ็บ บ่ อืม ฮะ อยากเบิ่งบ่ อยากเบิ่งบ่ ไป พอแล้วบาดนี้พอแล้วไปอยู่พุ่นบาด นะครับเป็นอาหาร อาหารจานอันนี้ ของชาวบ้านก็ได้เอามาร่วมกันเนาะครับเนาะนี่ครับ เนี่ยลุงทิศก็เลยได้เก็บบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศมาทำบุญ ให้ FC ได้เบิ่งนะครับว่า เพราะว่าลุงทิศก็ งานก็ถูก ฝนตกเนาะครับเนาะพายุก็มาน่ะเป็นอันนี้ก็เลยได้เลื่อนมื้อก็จั่งว่าได้กลับบ้านอุบลเนาะครับเนาะ พอดีมาก็เป็นมาเข้าพรรษาพอดีครับเป็นบุญเข้าพรรษา ธรรมดาคันบ่ได้คันได้เลื่อนก็มื้อคืนก็ได้เล่นอยู่พู้นล่ะครับอำเภอศรีรัตน์ศรีสะเกษ ครับ เพราะว่า ไปอยู่ไกล ไข่หวานเนาะครับเนาะ อืม ไข่หวานไปอยู่ไกลๆพอจั่งสิเห็นไปอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆจั่งสิเห็น อืม ไข่หวานพอจริงๆไปไสก็ไปนำครับไข่หวานเนาะครับเนาะ ว่าแต่มาฮอดนะครับ แล่นรับเลยเพราะว่า ลุงทิศก็ได้ไปเป็น
กินยังวัน
ประมาณ20กว่ามื้อแล้วครับจั่งได้กลับมาเนาะครับเนาะงานก็มีต่อ กันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเพราะว่า มันก็ได้ยกเลิก เลื่อนมื้อนะครับ เลื่อนมื้อลุงทิศก็เลยได้ถือโอกาสมา บ้านมาทำบุญเข้าพรรษานะครับ เนาะก็ได้ถ่าย
อยากงามบึ้งอ่ะอยากงามบึ้ง
ลงให้ FC เบิ่งนะครับ ยังแนมเบิ่งบ่
คนนี้แล้วคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 11
คือมื้อนี้ก็ แม่ออกแม่ต้นก็เฉพาะ อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ
ไม่
เฉพาะอยู่ในบ้าน สี่แยกโนนทองครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นอยู่บ้านไผบ้านมันนะครับ บ้านไผบ้านมัน
บ้านไผบ้านมา
ครับบ่คือตอนในช่วงออกพรรษา ครับในช่วงออกพรรษาเพิ่นก็ มีแบบว่ามีเทศน์มีหยังนะครับเพิ่นก็ได้เรียนมื้อกันนะ
ลูกไม่เอาหาสองอัน
แบบว่านัดอันนี้มื้อกัน มีหยังครับ ฮะ
ลูกเอาหาสองอันคือ
ขาอยู่ไส โอ้มันขึ้นบ่ได้อีกล่ะ ออกพรรษานี่สิแบบว่าเพิ่นก็สิ อันนี้คิวกันนะครับอันนี้คิวกันเพราะว่าจะเฮ็ดมื้อเดียวกันบ่ได้เพราะว่ามี
ลูกอยากนับไหม อ่ะพ่อลูกอยากนับไหมอยากนับไป
แบบว่า มีเทศน์มีหยังนะครับ ยามออกพรรษาเนาะครับเนาะ
อยากนับไหม
เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เสร็จพิธีใส่บาตรเนาะครับเนาะเสร็จพิธีใส่บาตรแล้วนะครับ
พ่ออยากนับไหม พ่ออยากนับไหมอ่ะมันเยอะแล้ว
อยากนับไหม
ใส่ใส่ อึ๊บ
นับ เนี่ยมันนั่งเนี่ยไม่อีก
ใส่ใส่ใส่
เอาเนี่ยคือลูกก็คือ
นะครับลุงทิศก็ ลุงทิศก็ได้ เก็บบรรยากาศนะครับเนาะมาทำบุญนะครับมาทำบุญอยู่วัดเป็นมื้อ เข้าพรรษานะครับเป็นมื้อเข้าพรรษาของชาวพุทธนะครับ ของชาวพุทธเรานะครับเนาะเป็นมื้อเข้าพรรษานะครับก็ได้เลยได้ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งแต่ละบ้านนะครับเป็นแนวใดนะครับเนาะประเพณีเป็นแนวใดแนวใดก็มันสิแตกต่างกันบ่นะครับเนาะครับเนาะลุงทิศก็เลยได้เก็บ
สนุก
บรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ ปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ กับพร้อมกับไทบ้านน้อยนะครับก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย